I'm letting go, 'cause I can't take this anymore. Since you broke my heart in two, in two.
อากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ์ดที่เรียกม้าสี่ตัวของพาลาดินนะฮะม้าสี่ตัวนั่นเองนะฮะเราก็จะไปดูนะฮะว่าอยู่ในส่วนไหนนะฮะตัวกองกันเลยฮะการ์ดนี้จะอยู่ในส่วนของเอ่อ King of the Frozen Throne นะฮะ patch ที่ <laughs> ที่ไม่มีให้เล่นแล้วตอนนี้นะนี่การ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดฮีโร่นั่นเองถ้าเราเราจะค้าก็ต้องใช้ถึง หนึ่งพันหกร้อย dust เลยนะฮะตอนนี้เออความสามารถของเขานะคือกำลังรู้สึกนะเมื่อใช้การ์ดนี้นะฮะเราก็จะได้อาวุธนะห้าสามมาเองนะสู้พลังชีวิตนะฮะแล้วก็พลังฮีโร่คือจตุอาชานะฮะคล้ายๆพลังจตุเทพนะฮะสี่สี่สี่จตุเทพอะไรอย่างงี้แต่ว่าจตุอาชามันคือม้าเรียกมาครบสี่ตัวทำลายฮีโร่ศัตรูทันทีนะโอ้โหแต่ว่าโกงมากก็โกงมากได้เหมือนกันนะไอ้พวกอ่าที่จริงมันมีลูกเล่นอยู่นะทำให้ใช้พลังได้รัวๆนะนี่โอเคฮะเราก็จะไปลองให้ดูกันเลยอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับพลังฮะพลังม้ารอก่อนนะฮะสี่เทิร์นเท่านั้น เอาละฮะเหลือม้าอีกตัวสุดท้ายนะฮะเราลงม้าตัวนี้ไปแล้วศัตรูจะแพ้ทันทีนะทั้งที่เลือดยังเต็มอยู่นะฮะสามสิบนะครับผม กับโล่อีกสิบสองนะฮะแล้วก็ จะชนะนะฮะไป อย่างง่ายดายนะครับผม เป็นไงครับงงกันไหมครับสำหรับ การ์ดฮีโร่ของพาลาดิน การ์ดใบนี้นะกูเทอร์ไรบิงเกอร์นะ ของ patch King of the Frozen Throne นั่นเองนะเราจะปลดล็อกได้ก็ตอนที่ นานมาแล้วช่วง patch นั้นที่เล่น การ์ดของ Lich King นะแต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถปลดล็อกโดยการใช้ dust ได้นะครับพันหกร้อย dust นะก็สามารถซื้อการ์ดนี้มาได้แล้วนะครับผม การ์ดนี้ก็ ไม่ถือว่าแพงเกินไปนะเป็น แต่ไม่ถือว่าแพงนี่แต่แพงสุดๆพันหกร้อยเนี่ย โอเคนะก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม